สวัสดีครับนะครับผมดีเจบนนะครับในรายการลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับและต้องขอขอบคุณนะครับพี่นิยามแห่งรักที่ส่งน้ำพริกมานะครับนี่คือที่ผมตั้งบนโต๊ะนี่คือเป็นน้ำพริก ที่พี่นิยามส่งมานะครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับนะและต้องขอบคุณจริงๆนะครับพี่นิยามนะครับที่ส่งน้ำพริกมานะครับนะครับนะอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้านะครับแล้วก็น้ำพริกแปงแมงดานะครับนี่ผมสั่ง สามกระปุกนะครับกระปุกละหกสิบบาทนะครับนี่ผมสั่งมาสามกระปุกก็คือทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับก็ ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิด นะครับเปิดน้ำพริกให้แฟนเพลงดูว่า สีจะเข้มข้นยังไงนะครับเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมจะ เปิดน้ำพริกปลาร้าก่อนนะครับนะเอาให้แฟนเพลงดูนะครับหน้าตาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับอ่านี่คือสีสีแบบนี้นะครับคือสีมันออกจาก อ่าสีออก คนละแบบนะสีนี่คือสีแบบ น่าทานนะครับนะอ่าเดี๋ยวผมจะลงใส่จานนิดหนึ่งก่อนนะอ่าเดี๋ยวผมจะชิมให้ดู นะครับนะ อ่านะครับชิมให้ดูนะครับแล้วก็ส่วนน้ำพริกปลาร้านะครับนะ น้ำพริกอ่าในน้ำพริกปลาร้านะครับนะนี่ผมก็ อ่า จะชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง อืม รสชาติก็ โอเค เยี่ยมนะครับ ไม่เผ็ดเท่าไหร่แต่ว่าพอ เผ็ดพอดีไม่หวานไม่เลี่ยน แล้วก็ เหมาะสำหรับ กินกับข้าวเหนียวหรือว่ากินกับส้มตำอะไรแบบนี้นะครับนะ บางท่านก็ชอบกินข้าวเปล่าก็กินข้าวเปล่าก็ได้กินข้าวเหนียวก็ได้นะครับนะ นี่ขนาดน้ำพริกปลาร้านะ นี่ผมกินดูเลย อร่อยมากจริงๆนะส่วนพริกแมงดา แบมเรียงว่าสีมันจะเป็นยังไง นี่ครับหน้าตานี้เลย สีมันจะออกเข้มๆนะครับอ่ะเดี๋ยวผมชิมให้ดูเลย นี่คือน้ำพริกแมงดา รสชาติจะเป็นยังไง ไม่เค็ม ไม่เลี่ยน กำลังดีรสชาติกำลังดีมาก ขอบอกเลยว่าอร่อยจริงๆนะครับอยากให้แฟนๆลองดู เหมาะสำหรับ อ่ะกินกับข้าวสวยกินข้าวร้อนๆบางท่านก็กินข้าวเหนียว บางท่านกินข้าวสวย เนี่ยผมแนะนำเลยครับน้ำพริกแมงดา เปิดกับมือ อร่อยจริงๆนะครับนะ นี่ผมซื้อมาสามกระปุก กระปุกละหกสิบบาท ถ้าถามว่าแพงไหมไม่แพงนะครับนะบางท่านก็ชอบ บางท่านก็ชอบ บางท่านก็ชอบน้ำพริกแมงดา ไว้สำหรับอ่าไว้เปิดมือว่ากินกับข้าวสวยกินข้าวเหนียวร้อนๆเหมาะกับท่านเลย แต่ส่วนมากสำหรับผมเองนะครับ ผมก็เป็นคนใต้ ผมก็ชอบกินน้ำพริกอยู่แล้วนะครับนะ เนี่ยที่เหมาะสมคือน้ำพริกปลาร้าขอไปนะครับน้ำน้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาร้าก็ได้ กินกับมือ รับรองว่าอร่อยจริงๆนะครับเป็นทุกคน นะครับ นี่ผมซื้อมาสามกระปุก ที่ผมชูให้เป็นเพลงดูนะครับรับประกัน และต้องก็ขอขอบคุณพี่นิยามด้วยนะครับนะที่ส่งมาสามกระปุกนะครับนะ ก็เห็นเด็กแกขายอยู่ แกทำเองสุดฝีมือนะครับนะก็อยากให้แฟนเพลงช่วยอุดหนุนแล้วกันนะครับนะ กระปุกละหกสิบบาท ถ้าซื้อสามกระปุกก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาท และแต่ท่านจะสั่งกี่ปุกนะครับนะก็ไปสั่งได้ใน Facebook อ่า Facebook พี่นิยามแห่งรักหรือว่าเช็คในส่วนตัวก็ได้ นะครับ ก็อยากให้แนะนำน้ำพริกแบบนี้ นะครับนะนี่คือก็แล้วกระปุกใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ปุกเล็กนะกระปุกใหญ่นะครับนะกระปุกเนี้ยใหญ่นะ แล้วก็กินได้หลาย ๆ วัน กินได้หลายวันนะครับนะ บางท่านก็ไม่มีอะไรกิน สามารถกินกินเปล่าๆก็ได้ กินข้าวเปล่าก็ได้กับน้ำพริกเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว นะครับ ก็อยากให้แบมเบงลองดูว่าจะเป็นยังไง นะครับนะเอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวค่อยเจอกับรายการลูกทุ่งวัฒนธรรมต่อนะครับนะวันนี้ก็อยากให้เป็นเพลง อยากให้แฟนเพลงชิมดู แม้ว่าแฟนเพลงจะเป็นศิลปินนักศิลปินนักนักจัดรายการทุกท่านที่ดูผมตอนนี้ นะครับ ลองซื้อดูนะครับ ดีเจบนรับประกันว่า ความอร่อยความแซ่บ รับรองคุณกินแล้วและจะติดใจแน่นอน ลองดูครับ